Write an email confirming the date and time of meeting นะครับ เขียนจุดอีเมลนะครับเพื่อยืนยันช่วงเวลาและก็วันของการประชุม โดยใช้โน้ตด้านล่างต่อไปนี้นะครับ Think about whether the email should be formal or informal นะเลือกแล้วกันครับว่าควรจะเป็น formal หรือ informal มาที่หน้าที่ 7 ครับ Caroline Jones is phoning Charles Armitage นะครับ Caroline กำลังโทรหาคนคนนี้ ฟังบทสนทนาทำไมเธอจึงโทรหาเขานะฮะแล้วเขาตัดสินใจกันเรื่องอะไรบ้าง ฟังอีกครั้งและทำให้สนทนานั้นสมบูรณ์นะครับ จะมีช่องว่างมีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ เติมคำลงไปในช่องว่างให้สมบูรณ์นะครับ ข้อ 8 ครับ Match sentence from exercise 7 นะจากข้อ 7 ด้านบนนั่นแหละครับ เอามาเติมด้านล่าง ใช้สำนวนจากด้านบนนะครับ เอามาเติมด้านล่างให้สมบูรณ์ ซึ่งมีความหมายคล้ายคลึงกันนะครับ ก็ลองดูความหมายว่าตรงไหนนั้นมีความสอดคล้องตัวอย่างเช่นนะครับ Would it be possible to put the meeting back and meet on Wednesday at 7:30 นะครับ ซึ่งก็ดูแล้วนี่มี Wednesday นะครับ at the same time นะเวลาเดียวกันนะครับ คือ postpone put back and meet นะครับ คือลักษณะจับไปเรื่องของการเคลื่อน postpone ว่าเลื่อนไปเป็นวันอื่นนั่นเองลองดูในข้อที่เหลือเราเปรียบเทียบจากด้านบนนะครับ ทริคเพิ่มเติมครับการใช้ first name นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะใช้ first name นะถึงมันจะไม่ถึงกับทุกๆคนทุกแห่งนะแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้จัดการนะผู้จัดการบริหารระดับสูงเนี่ยก็จะพบกับ junior staff คือลูกน้องเนี่ยโดยการใช้ first name ในออฟฟิศด้วยนะในการประชุมนะมันเป็นเรื่องที่ปกติที่จะต้องใช้ถ้าเป็นเจอครั้งแรกก็จะใช้เป็นนามสกุลนะครับเช่น It's a pleasure to meet you, Miss Carmichael นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของ Miss ไม่ระบุสภาพสมรสนะครับว่าเป็นนางหรือนางสาวนะครับก็ใช้เป็น Miss นะครับ Carmichael นะครับ Pleased to meet you, Mr. Freeman หลังจากนั้นครับก็จะใช้เป็น first name นะครับซึ่งจะทำในเวลาเพียงแค่ไม่นานนะครับ พอเรียกนามสกุลเสร็จต่อไปก็จะเริ่มมาเรียกชื่อจริง อาจจะเป็นเรื่องของการระหว่างการพบปะครั้งแรกก็สามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาทำให้มันเป็นมิตรมากขึ้น relax มากขึ้น โดยการสวิชใช้ชื่อแรกเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปขออนุญาตนะครับ อย่างไรก็ตามครับ การที่จะขออนุญาตใครสักคนหนึ่งก็อาจจะสามารถทำได้โดยการ Do you mind if I call you Caroline นะเขาได้แค่ Caroline ได้ไหมนะครับ Do you mind if นะจะรังเกียจไหมนั่นเอง หรือคำถามนี้ถ้านะคำตอบจะมี 2 แบบครับ No, not at all นะครับไม่รังเกียจเลยนะครับ หรือ please do ทำเลยนะและเช่นกันครับ คุณก็สามารถใช้คนอื่นด้วยใช้ชื่อจริงชื่อแรกของคุณด้วย please call me นะครับ please call me Carl. By the way, it's Paula นะอันนี้จริงแล้วมันคือ Paula ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ครับว่าเมื่อไหร่ที่เราจะรู้สึกว่าอยากจะใช้ชื่อแรกในการสนทนา ซึ่งทำให้เกิดความเป็นกันเองมากขึ้น 9 ครับ Listen to Mark Peters Dictaphone message นะครับเราดูข้อความข้อ 9 นะครับ ฟังข้อความที่มาร์คส่งไปนะโดยการใช้อีเมลเนี่ยจะมีลักษณะของ audio file ให้ฟังและเติมความในทั้งหมด 7 ข้อด้านล่างนะดูซิว่ามาร์คนะได้มีการที่จะเขียนจดหมายถึงแอนนาซึ่งตรงนี้ต้องดูว่าข้อความที่หายไปมีอะไรบ้างนะครับ ข้อ 10 นะครับทำงานกับเพื่อนนะและเลือกสิ่งที่ต้องทำนะใน list ด้านล่างเนี่ยด้านล่างเข้าไปนะซึ่ง partner ของคุณเนี่ยเป็นผู้ช่วยในเรื่องของบริหารของคุณพูดเกี่ยวกับแผนการการประชุม ซึ่งคุณอยากจะให้ผู้ช่วยของคุณทำบทบาทที่คล้ายกันนะโดยทำตาม list ต่อไปนี้นะครับ 11 จากคำศัพท์ในการสนทนานะครับ มันมีคำว่าอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้จะมีลักษณะของคำที่อยู่ทางด้านซ้ายเป็นลักษณะของ crossword puzzle นะครับ แล้วก็ทั้งบนขึ้นลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวา เลือกคำที่เจอในช่องว่างนั้นเติมลงไปทางขวา ตัวอย่างข้อหนึ่งทำมาให้แล้วนะครับ คือ to hold the meeting นะครับ ซึ่งหมายถึงเป็นผู้ที่ดำเนินการนี่มีคำอื่นๆบ้างลองดูมีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นครับนำคำที่ได้จาก1ถึง6เอามาเติมใน phrase ด้านล่างให้สมบูรณ์นะหมายถึงอะไร ซึ่งข้อหนึ่งทำให้แล้วคือ to have a meeting นี่ลองดูว่าไอ้คำที่เหลือน่ะมันแปลว่าอะไรบ้างนะครับ และเช่นเดิมครับใช้กริยา1ถึง6เอากริยาด้านบนทั้งหมดนะครับเอามาใส่ในรูปประโยชน์ด้านล่างให้สมบูรณ์ 12 ครับ มันจะมีคำศัพท์ซึ่งซ่อนอยู่ใน crossword อักษรไขว้ต่อไปนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันประโยชน์ทางซ้ายเป็นประโยชน์ที่คำนั้นหายไปก็เพียงแค่ดูคำที่หายไปนั้นเป็นคำว่าอะไรบ้างเอามาเติมทั้งแบบแนวตั้งและแนวนอนนะครับ 13 มีคำมาให้เป็นชุดๆครับแต่ว่ามันผิดระดับของ order ก็จะเรียงมาให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของ quick meeting นะครับ quick meeting ตรงนี้หมายถึงอะไรครับ คุณสามารถเชิญทำการเขาเรียก brainstorming คือการระดมสมองนะเพื่อตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อหาประโยชน์หนึ่งส่วนตัวซึ่งจะสามารถนำไปสู่แนวทางในการดำเนินการ หรือปฏิบัติการหรือภารกิจของบริษัทนะครับทำงานคนเดียวก่อนหลังจากนั้นทำเป็นกลุ่ม หรืออาจจะเป็นของการนำมาสู่วิธีการแก้ปัญหาซึ่งยอดเยี่ยมนะซึ่งในการประชุมครั้งที่2เนี่ยก็เอาแบบรูปแบบของโปสเตอร์ ซึ่งจะแก้ปัญหาสิ่งที่คุณอยากจะให้เกิดขึ้น และท้ายสุดครับใน output จะมี articles มาให้อ่าน Old is new เก่าคือใหม่ the new old fashioned meeting นะครับคือการประชุมแบบเก่าซึ่งเป็นแบบใหม่นะซึ่งตรงนี้ต้องอ่านนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงในคือถ้าคุณคิดถึงกระบวนการการแผนการประชุมนะบันทึกการประชุมนะครับหรือประธานการประชุมว่าต้องเป็นอย่างไรบ้าง การคิดอีกครั้งแล้วเนี่ยบริษัทต่างๆ ก็อยากจะให้มีการประชุมซึ่งมีประสิทธิภาพนะครับนั้น old fashion หรือแบบเก่าเนี่ยหรือวิธีการประชุมแบบเป็นทางการเนี่ยกลับมามีบทบาทในการประชุมมากขึ้น ในอดีตนะครับบริษัทต่างๆ พยายามที่จะเชิญชวนหรือพยายามจะสร้างการประชุมแบบให้ลักษณะเป็นยืดหยุ่นมากขึ้น มีความไม่เป็นทางการมากขึ้นนะครับซึ่งวิธีเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการไม่มีกำหนดการไม่มีประธานนะหรือผู้คนมา แล้วก็จากการประชุมโดยการลักษณะเหมือนกันแล้วแต่ที่อยากเห็นว่าเหมาะสมนะซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นที่นิยมทำกันในปี 1990 เป็นต้นมา แต่เมื่อโลกเนี่ยมีความเรื่องของชะลอตัวลงในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจ บริษัทส่วนใหญ่เริ่มคิดถึงการประชุมภาษาที่จะต้องเริ่มมีความคิดกังวลว่าอะไรที่มันจะเกี่ยวกับการใช้จ่ายมากขึ้นด้วย ดังนั้นจึงเป็นสิ่งค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องปกติมากการประชุมที่ต้องทำเป็นหลายชั่วโมง และทุกคนควรจะอยู่ในที่ประชุม ไม่ใช่อยากจะกลับไปก่อนก่อนที่จะรู้ว่าเบ็ดเสร็จแล้วการประชุมเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยโดยปกติแล้วเขามองว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายหลักๆ เลยมักจะให้เป็นความสำคัญแรกๆการประชุมจึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงถ้าต้องประชุม ดังนั้นการประชุมตรงนี้รูปแบบการประชุมจึงแนะนำให้ไปสู่การประชุมแบบเขาเรียกว่าใช้เวลาให้คุ้มค่า CEO บางคนนะจะมีการกำหนดรูปแบบของการประชุมว่าจะต้องมีประสิทธิภาพสุด และต้องมีความสำคัญ ซึ่งทำให้ทุกๆคนนั้นมีความรับผิดชอบ และทำให้มั่นใจว่าทุกคนสามารถทำงานให้ลุล่วงไปได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเลนโรสแมนซึ่งเป็น CEO ของ Russell AG เนี่ยได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำการตลาดให้มีการเขาเรียกให้ความสำคัญจับประเด็นลงไปท้ายสุดเลยเธอตัดสินใจได้ว่าวิธีการประชุมแบบเก่าๆนั่นแหละครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะโดยมีประธานมีกำหนดการเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วสำหรับบริษัทของเธอนะครับถ้าคุณอยากจะมีการประชุมที่ Lexus นะครับคุณจะต้องมีประธาน แล้วก็มีกำหนดการ ซึ่งมันจะช่วยให้ทุกคนสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพว่าควรจะดำเนินการเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เป็นแนวคิดว่าการประชุมแบบมีระบบจะช่วยให้การประชุมนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลังจากนั้นก็จะมาการถามที่แล้วตัวคุณล่ะเป็นยังไงบ้างนะ Are the meetings you attend formal or informal นะครับ เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็คือเอามาเปรียบเทียบกับตัวเรานั่นเอง หรือ what other ways to make the meeting more effective นะหรือวิธีใดที่ทำให้การประชุมนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และท้ายสุด article ด้านบนเนี่ยบอกถึงความเป็นไปได้หรือเป็นประโยชน์ หรือการที่จะเสียประโยชน์จากการประชุมแบบเป็นทางการหรือเป็นทางการมีอะไรบ้างนั่นเอง ซึ่งคุณคิดว่ามันจะมีนะครับลองแนะนำมาแล้วกันนะครับนั่นคือทั้งหมดของบทที่ 1 ว่าด้วยเรื่องของการประชุม